หนึ่งหนึ่งหกสามห้า ซิเบเรส สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ทุกทุกท่านที่ชมรายการน้ำใสใจจริงกับผมแสนล่าพันธรนครับวันนี้เรื่องราวที่จะต้องบอกว่า เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจระหว่าง บ้านกับวัดแน่นะครับน้ำใสใจจริงวันนี้พูดถึงบ้านไปช่วยวัดอย่างไรและวัดที่วัดนั้นก็คือพระจะช่วยประชาชนหรือชาวบ้านอย่างไรวันนี้ต้องตามเลยครับช่วงแรกเลยครับ ที่จะพาไปท่านผู้ชมให้พบนั้นก็คือผมมีโอกาสได้ไปสัมผัสกับ สิ่งดีๆสำหรับ ประชาชนที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่เราพุทธมามกะ ทุกๆปีครับ จะมีหลังที่เราหลังการออกพรรษาแล้ว ก็จะมีที่เรียกว่ากิจกรรมทอดกฐินทอดผ้าป่าอย่างนี้ครับและวันนี้ครับผมไปที่ บ้านศพคือ ตำบลล้อมแรกอำเภอเทินจังหวัดลำปาง เป็นวัดเล็กๆเป็นชุมชนเล็กๆที่ว่าชุมชนชุมชนบ้านศพคือครับ มีประเพณีสงกรานต์ วันนี้ทุกๆครั้งในประเพณีของทางเหนือนั้นเขามีโอกาสที่บอกว่า ทุกๆเวลาของคนภาคเหนือถ้ามีโอกาสนะไปทำงานต่างจังหวัดแล้วเนี่ยถ้าไกลๆสงกรานต์แล้วเขาจะกระวนกระวายใจเหลือเกิน อยากกลับบ้านครับกลับมาทำไมล่ะเขากลับมาเพื่อจะมาดำหัวดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เพราะอุ้ยแม่อุ้ยครับและเรื่องนี้เหมือนกันวันทุกๆปีก็จะเห็นอย่างนี้ครับเป็นภาพที่เป็นประเพณีที่น่าส่งเสริมน่าสนับสนุนและ เบิกบานต่อการที่จะให้ ทุกๆท่านนั้นได้ทำกิจกรรมแบบนี้กิจกรรมแห่งการให้กิจกรรมแห่งน้ำใสใจจริงครับ ที่บ้านสุศพคืนนี้นั้นวันที่ผมไปเขาก็มีประเพณีสงกรานต์หล่อไปเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ประทับใจจริงๆก็คือ คนในชุมชนนี้ ไปประกอบสัมมาอาชีวะที่หลากหลายครับหลายที่ครับเช่น มีบางครั้งก็ไปที่ไหนบ้างครับบางทีก็อยู่ต่างจังหวัดบางคนไปทำงานที่ต่างประเทศก็มีแต่ที่นี่ครับโดยเฉพาะชุมชนที่ผม ไปถ่ายมานี่คือบ้านศพคือ ตำบลล้อมแรดอำเภอเถินจังหวัดลำปางนั้น ส่วนใหญ่แล้วไปทำงานต่างประเทศก็มีส่วนหนึ่งแต่ที่ไปมากก็คือที่จังหวัดชลบุรีครับแม่เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะก็เขาเป็นพี่เป็นน้องกัน พอได้มีโอกาสไปทำงานนะก็เรียกรุ่นบุกเบิกไปทำงานแล้วเนี่ยก็ไปเห็นกิจการงานดีๆก็ไปชวนพี่น้องพ้องญาติเพื่อนฝูงมากมายครับไปทำงานด้วยกันแน่ไปเพื่ออะไรครับเพื่อไปหา รายได้เข้ามาเลี้ยงชุมชนเลี้ยงครอบครัวตนเองนั่นเองครับและทุกๆปีครับเขาจะกลับมาอย่างที่ผมว่านี่แหละกลับมาทำไมกลับมาเพื่อขอพรจาก พ่อแม่ญาติพี่น้องที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของท้องถิ่นครับของในชุมชนนี้ และเป็นอย่างนี้แทบจะทุกๆหมู่บ้านทุกๆตำบลทุกๆอำเภอในภาคเหนือเลยทีเดียวครับอย่างเช่นถ้าเราไปสังเกตดูว่าเริ่มตั้งแต่จังหวัดตากขึ้นไป จังหวัดตากจังหวัดลำปางลำพูนเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านอะไรอย่างนี้ครับ จะเห็นว่า ประเพณีอย่างอย่างนี้เรียกว่าประเพณี ล้านนา เขานั้นจะมีใช้น้ำส้มป่อยนะแล้วก็ไปไปดำหัวผู้ใหญ่ จากนั้นนะหลังจากที่ ผ่านพ้นกระบวนผ่านพ้นงานสงที่ลงสงกรานต์อยู่ในช่วงสงกรานต์นั่นแหละครับท่านผู้ชม เขาก็จะมีการกิจกรรมทำบุญที่เรียกว่าการทอดผ้าป่าครับวัดกับบ้านใกล้เคียงกันอย่างนี้วัดกับบ้านมีอะไรที่ร้อยเกี่ยวด้วยผูกใจผูกพลังแห่งศรัทธาพลังรักพลังแห่งความเชื่อในการที่เรื่องของบุญเรื่องของการให้ที่เป็นสิ่งที่งามเหลือเกิน ทุกๆอย่างที่ท่านเห็นครับนี่โดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นเช่นเช่นเจ้าที่เห็นนี่คือมีผู้ใหญ่บ้านมีทั้งผู้นำชุมชนประธานหมู่บ้านรวมทั้งพี่น้องมากเลยครับทีเดียวในชุมชนนั้นก็จะเนี่ยครับเอามามีจตุปัจจัยนะมีสิ่งของแต่ทั้งหมดนั้นที่หลอมมารวมกันแล้วผมว่ามันเป็นน้ำใจครับน้ำใจที่มุ่งมั่นต่อการทำความดีมุ่งมั่นต่อการที่จะทนุบำรุงพุทธศาสนาโดยเฉพาะในท้องถิ่น วันนี้จึงจะเห็นว่าบ้านกับวัดนั้นแยกกันไม่ออกครับ มั่นใจเหลือเกินว่าความมั่นคงของพลังของพุทธศาสนิกชนคือคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนั้น ยังมีความมุ่งมั่นและเชื่อมั่นและศรัทธาต่อการที่จะทำบุญ ต่อการที่จะทนุบำรุงให้วัดเจริญและเป็นหลักให้กับ ที่ทำให้ประชาให้ตัวเองนั้น มีพละกำลังที่จะทำความดี มีการประกอบกิจกรรมดีและปรารถนาที่จะให้วัดนั้นเป็นศูนย์รวมแห่งความ ให้ ความรู้ความดีคุณธรรม พระในวัด เป็นตัวหลักที่จะต้อง นำเสนอสิ่งที่ดีงามที่เห็นอยู่ครับอิ่มเอิบใจจริงๆผมนั้นถือกล้องผ่านไปผ่านมานี่ที่เห็นนี่ครับคือนี่คืออดีตผู้ใหญ่บ้านชื่อผู้ใหญ่เลิศครับท่านก็เป็นทั้งพิธีกรรายการทั้งพิธีกรในเนี่ยเขาเรียกพิธีกรรมอย่างนี้พิธีกรรมที่ไม่เยินเยอะเลยทีเดียวตั้งแต่ต้นรายการมาจะเห็นว่า กระบวนการที่ ทำในเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่าการให้นั้นเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครกะเกณฑ์ไม่มีใครบังคับขู่เข็ญมากันด้วยน้ำใสใจจริงมาด้วยความมุ่งมั่นต่อการที่จะทำบุญและปรารถนาให้วัดเป็นศูนย์รวมใจสำหรับ ชุมชนของเขา พนมมือขึ้นไป ทุกคนนั้นมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ดีงาม อาราธนาแล้วอาราธนาเล่าขอให้ตัวเองนั้นมีความสุขขอตัวเองพ้นพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้มีความอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องของไม่ว่าจะทรัพย์ไม่ว่าจะเรื่องของความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของจิตใจที่เบิกบานอย่างนี้ครับเป็นสิ่งที่ ต้องนำเสนอเรื่อยๆผมนั่งจัดรายการน้ำใสใจจริงก็มุ่งมั่นและตั้งเป้าหมายหลักๆอยู่ไม่กี่ประการแต่ประการที่จะต้องไปอยู่ระดับต้นๆก็คือเรื่องของความผูกพันระหว่างคนกับวัด ชุมชนกับวัดและนอกจากนั้นยังตั้งเป้าหมายว่า ทำอย่างไรดีล่ะจะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวของกิจกรรมที่บ่งบอกถึงการให้บ่งบอกถึงการความมั่นใจในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นพึงเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก อย่างนี้เราต้องทำให้เห็นเป็นประจักษ์ผมนั้นถ้า คิดว่ายังมีแรงคิดว่ายังมีกำลังและมีความสามารถมีเพื่อนร่วมงานดีๆนะมีผู้ที่เป็นที่นำมีผู้ที่ให้ความเข้าใจ และส่งเสริมให้ผมนั้นยืนหยัดอย่างนี้ รับรองเลยว่ารายการที่เรียกว่ารายการน้ำใสใจจริงอย่างนี้จะอยู่กับเรานานแสนนานจริงๆจะยืนอยู่อย่างนี้แหละครับจะยืนแล้วก็มั่นใจต่อการที่จะทำกิจกรรมดีๆและไปถ่ายทำทุกที่ครับและท่านเห็นว่าหลังจากที่ดูช่วงแรกที่ผมบอกแล้วครับว่าช่วงแรกนั้นจะเป็นเรื่องของชุมชนช่วยวัดเห็นไหมพึ่งพาอาศัยกันเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นต่อการที่จะทำให้วัดเจริญรุ่งเรืองอย่างที่นำเรียนไว้ จตุปัจจัยที่เห็นนั้นผมเชื่อมั่นครับว่า บุคคลที่ได้เสียบเอาเงินนะไม่ว่าจะเป็นสิบยี่สิบบาทร้อยบาทห้าร้อยบาทหรือพันบาทและแม้แต่เหรียญเหรียญตั้งแต่เหรียญบาทเหรียญห้าบาทไปนั้นที่เอาไปที่ไปมอบให้กับวัดนั้นเพื่อไปทนุบำรุงศาสนาไปทำช่วยในเรื่องของทำกิจกรรมทางศาสนา อย่างนี้ครับเขาบอกว่าพลันที่เอารู้จักการให้เท่านั้นแหละครับจิตใจก็จะบานยิ่งให้ไปยิ่งได้มาได้ในสิ่งที่ปิติยินดีได้ในสิ่งที่อิ่มเอิบใจได้แล้วแม่สบายอกสบายใจโรคภัยไข้เจ็บที่มีมันจะสูญมาลายหายไปได้อย่างไรก็ไม่รู้เลยทีเดียวนี่คือเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยชื่อผมเรียกเขาน้องธมน้องธมอยู่ที่จังหวัด ชลบุรีครับเป็นคนบ้านเกิดของเขาก็คืออยู่ที่อันนี้บ้านศพคืออำเภอเถินจังหวัดลำปางไปทำงานบริษัทใหญ่ผลิตและรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งครับนะพันเมื่อมีพละกำลังที่ที่มีพอจะมีเงินทองบ้างก็ไปรวบรวมเอานะจตุปัจจัยพละกำลังมาและมาทอดผ้าป่าหลอมรวมกับนะชุมชนที่หลากหลายพี่น้องที่อยู่ในชุมชนบ้านศพคืออยู่หลายๆจังหวัดนอกจากนั้นก็ในชุมชนที่ยังอยู่ในบ้านศพคือเองก็รวมใจกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับนะจะเห็นแล้วเนี่ยถ้าใครดูรายการอย่างนี้แล้วเห็นอย่างนี้แล้วชุมชนท่านมีรายการดีๆอย่างนี้บอกผมนะครับนะบอกผมเลยแล้วผมนั้นถ้าไม่ถ้ามีอะไรถ้าไม่มีกิจภารกิจที่นัดใครไว้ก่อนเรียกไว้ก่อนยืนยันครับว่าจะไปให้เห็นอย่างนี้แหละนะไปให้เห็นแล้วไปแล้วไปอิ่มเอิบใจกันนะอิ่มเอิบใจกัน ผมทราบว่าการทอดผ้าป่าคราวนี้นั้นไม่มีประธาน ไม่มีอะไรเลยครับไปรวมรวมใจกันเองจากนั้นนะพิธีกรเองก็ไม่รู้แล้วครับเอาใครเอาผู้ที่เป็นเข้าใจว่ามองแล้วน่าจะเป็นหลักนะน่าจะเป็นผู้ที่จะเสียสละในอนาคตต่อไปสำหรับท้องถิ่นของเราท้องถิ่นของเขาท้องถิ่นของประเทศชาติเราน่าขอเชิญกันไปนะครับอ่าปรากฏว่าเนี่ยนะที่ว่าน้องธมของผมนี่แหละก็เป็นเจ้าก็เป็นประธานทั้งๆที่เจ้าตัวบอกผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้ไม่ไม่นึกว่าจะต้องเป็นประธานแต่เอาเธอประธานหรือไม่ประธานนั้นอยู่ที่ตรงไหนรู้ครับอยู่ตรงที่ตั้งใจที่จะทำความดีและมุ่งมั่นว่าทำดีดี ทำชั่วชั่วแยกแยะออกครับทำดีดีจริงๆอย่างนี้ต้องปรบมือให้และผมอนุโมทนาสาธุสำหรับ บุคลากรกลุ่มนี้ครับที่ว่าชุมชนบ้านสบคืออำเภอเถินจังหวัดลำปางที่ไปทอดผ้าป่าที่บ้านสบคือแห่งนี้ นะสาธุในการพร้อมกันสาธุครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับสิ่งดีๆที่มีโอกาสได้นำเสนอท่านผู้ชมครับช่วงหน้าครับยังอยู่กับน้ำใสใจจริงยังอยู่กับแต่ล่าปัจจุบันอะไรครับเดี๋ยวไปดูวันนี้ชาวประชาชนช่วยวัดคือคนไทยช่วยวัดเดี๋ยวไปดูวัดช่วยคนไทยช่วยประชาชนในท้องถิ่นครับช่วงหน้าครับ
มีปัญหาเรื่องดินทำให้พืชไม่สมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ ห้า ถัง สัตว์ช่วยพืช สร้างคุณค่าทางอาหาร ปรับค่าดินให้สมดุลกับพืช ประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกร ใช้ผสมได้ทั้งปุ๋ยหมักและปุ๋ยเคมี
ใส่ห้าถังประหยัดปุ๋ย ประหยัดปุ๋ย ประหยัดปุ๋ย ห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆ
ห้าถังสัตว์ช่วยพืช
ช่วงที่สองของรายการน้ำใสใจจริงครับก็อย่างที่ว่าไว้แล้วล่ะครับมาช่วงแรกบ้านช่วยวัดวันนี้วัดช่วยบ้านก็คือช่วยประชาชนในท้องถิ่นครับผมมีโอกาสได้พบและกราบนมัสการ พระครูกิติยานพิพัฒน์ครับแม่ท่านอยู่ที่นะที่วัดวังมะกรูด อยู่ที่ตำบลวังท่าช้างอำเภอกระบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับมาเจอเจอกันไปกราบท่านท่านก็บอกว่านี่อาจารย์แสนล่า นะโยมแสนล่าผมนั้นอาตมานะครับว่าได้มีโอกาสไปตั้งตามกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ขึ้นมา ที่วัดเริ่มต้นมาที่ไปจัดแล้วก็มีปัญหาแล้วครับปัญหานี้ก็คือเรื่องราวที่ต้องสร้างความเข้าใจบางครั้งนั้น จะว่ากันตรงๆว่ากันเอาความจริงกันมาพูดกันอย่างเอาอะไรเอาเปิดกันเปิดอกพูดกันเนี่ย บางครั้งนั้นการจะทำอะไรเป็นเรื่องใหม่ๆที่แหมไม่เคยเจอไม่เคยได้ทำมาก่อนตั้งแต่อดีตไม่เคยทำอยู่ดีๆพระเจ้าอาวาสจะมาแนะนำให้ทำกลุ่มสัจจะออมทรัพย์มันกลุ่มอะไรกันสัจจะ อะไรกันมาออมทรัพย์ทำไมกันโอ้ยกว่าจะเข้าใจได้ครับต้องดึงทั้งผู้อะไรผู้มี คุณอุปการกับวัดผู้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แหมเป็นพระสงฆ์ที่เป็นพระฐานานุรูปที่มีตำแหน่งสูงเข้ามาช่วยกันแต่มันบากบั่นเหลือเกินครับนานพอสมควรที่จะทำความเข้าใจว่าพระที่ในวัดและวัดนั้นจะช่วยเหลือ ประชาชนที่ได้อุ้มชูและทนุบำรุงพุทธศาสนาบำรุงบำรุงวัดบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของความอะไรทำให้วัดนั้นอยู่อะไรอยู่เป็นเป็นมิ่งขวัญเป็นหลักให้กับเรื่องคุณธรรมความดีความงามให้กับประชาชนครับ และเรื่องราวเหล่านี้ครับก็ที่เห็นไว้ท่านชมครับ ท่านพระครูกิติยานพิพัฒน์นั้นท่านบอกว่าโอ้ท่านได้ไปกราบพระอาจารย์สุบินที่จังหวัดตราดนะท่านไปพูดถึงไปศึกษาเรื่องสัจจะออมทรัพย์สัจจะก็คำว่าสัจจะครับก็คือความจริงต้องยึดมั่นต้องมีสัจจะเราจะเรายืนยันว่าเราเป็นคนดีไม่โกงไม่ เอารัดเอาเปรียบไม่เห็นแก่ตัวต้องรักษาสัจจะนี้แล้วนอกจากนั้นสัจจะการที่ว่าเรียกว่าถ้าเอาเรื่องเศรษฐกิจก็ต้องว่าเรื่องออมครับ นะนั่งไปนั่งคุยไปคุยมาก็เลยนั่งทราบว่าแต่พระอาจารย์สุบินนั้นผมนั้นมีโอกาสไปกราบนมัสการท่านครับไปฟังเรื่องของสิ่งที่เป็นเล่านิทานท่านเล่าเก่งครับท่านเล่าโดยเฉพาะที่ผมจำแม่นเหลือเกินจำอย่างที่มั่นคงก็คือเรื่องของวัวกับสิงกับเสือครับ เสือนี่ปรากฏว่ามีวัวเป็นร้อยร้อยตัวกำลังกินหญ้าสิงเสือมันเห็นเข้ามันก็จะกินวัวมันก็ทำรามเสียงดังลั่นเลยโอ้ ไอ้วัวกันที่ว่านะกำลังเล็มหญ้าไอ้ตัวใหญ่สุดก็นำนั้นไม่พูดปรำนำเพลงครับนะเห็นเสือมาตะโกนตัวใครตัวมันเท่านั้นแหละครับแตกหมดแล้วครับนะเพราะว่าวัวที่อ่อนแอก็โดนกินไปเรื่อยๆไปตัวใครตัวมันจนหมดละครับกว่าจะรู้ได้เหลือไม่กี่ตัวหัวหน้าใหญ่บอกเฮ้ยไปตัวใครตัวมันได้อย่างไรนะต้องมาช่วยกันมาสมานสามัคคีกันอย่างนี้ก็เลยนะก็ต้องมารวมใจถึงจะเอาชนะเสือได้ครับเหมือนกันครับวันนี้ วัดที่ตั้งอยู่และเป็นมิ่งเรียกว่าเป็นเรื่องอะไรเป็นหลักในการที่จะทำให้ประชาชนนั้น เป็นคนดี ประชาชนนั้นสามารถอยู่ดีกินดีมีสุขอย่างนี้สิครับก็ไม่รู้ทางแม่ท่านต้องบอกเลยท่านเจ้าอาวาส หลวงพ่อเนี่ยผมเรียกกับท่านเจ้าพระอาจารย์เนี่ยมองเห็นสิ่งนี้สำคัญเขาบอกเอาเริ่มต้นตรงเอาที่ว่าเอาสัจจะออมทรัพย์ก่อนก็แล้วกันเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรอะไรก็ต้องเงินอะไรอะไรก็ต้องมีเศรษฐกิจอะไรอะไรก็ต้องแหมในกระเป๋าต้องมีธนบัตรก็คือมีเงินอย่างนี้ครับเอาทำกันอย่างไรดีต้องออมกันแล้วเรื่องราวอย่างนี้ครับหลังจากที่ ผมมีโอกาสได้สัมผัสท่านไปเนี่ยนะไปนี่ที่ถ่ายทำมาต้องขอบคุณนะอาจารย์ประวิทย์แล้วก็น้องช่างกล้องครับนะที่ผมเรียกว่าน้องคนนี้เราไปเก็บภาพมาแล้วบอกอาจารย์แต่ล่าได้ภาพมาแล้วอาจารย์จะเอาอย่างไรไปรับบาตรท่านผมไม่มีโอกาสไปครับแต่ได้เจอท่านที่กรุงเทพที่กรุงเทพมหานคร ที่อำเภอแถวแขวงเขตลาดกระบังนี่แหละก็ไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปแต่ตอนติดจริงๆก็ได้เดียวครับที่ได้ทีมงานไปและเรื่องนี้ครับไปฟังเสียงท่านครับ
คือพระครูกิติ ญาณพิพัฒน์เจ้าวาดวัดวังมะกรูด ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ก็ เป็นประธานที่ปรึกษา กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์วัดวังมะกรูด ซึ่งก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่ง มาถึงหน้า มีการนัดพบกันทุกๆวันที่หกของทุกเดือน เพื่อที่จะได้มาทำการกลุ่มในการที่จะได้ มีโอกาสส่งเงินหุ้น คือเงินออมแล้วก็มีการปล่อยกู้กันตามระบบ มีทั้งการที่จะช่วยเหลือ สมาชิก ในเรื่องของกองทุนสวัสดิการไปด้วย ซึ่งก็ได้สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดมีในชุมชนในชุมชนของเราในวัดวาอารามของเรา ซึ่งก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดี ที่ได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของ ทางด้านจิต จิตใจ ในการที่ เราได้ มีคุณธรรม ร่วมกันระหว่างวัดชาวบ้านโรงเรียน ซึ่งในขณะนี้ก็ได้มีโอกาสในการที่จะได้อบรมนักเรียนด้วย ก็ได้มีการสอนโรงเรียนด้วยธรรมะให้ความรู้ ซึ่งเราก็ได้ใช้โอกาสในการตั้งกลุ่มกองทุนสัจจะของเราเนี่ย มาเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือ ชุมชน ชาวบ้านให้อยู่ดีกินดี และก็ ให้มีคุณธรรมโดยพร้อมหน้ากัน
จริงอะไรครับอ้าวหลวงพ่อองค์ไหนเจ้าวาดองค์ไหนสนใจกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ก็ไปที่เนี่ยครับหมายเนี่ยที่ที่วัดวัดวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับหลวงพระอาจารย์ท่านมาต้องเป็นอะไรฮะพร้อมที่จะเป็นผู้ให้คำแนะนำและสนับสนุนครับวันนี้รายการน้ำใสใจจริงก็อิ่มเอิบเบิกบานใจเหลือเกินระหว่างนะบ้านกับวัดวัดกับบ้านเพื่อกูลกันน้ำใสใจจริงต่อกันและกัน บ้านช่วยวัดวัดช่วยบ้านอย่างนี้สิครับไม่เป็นอย่างไรจึงจะเบิกบานในใจเหลือเกินวันนี้รายการน้ำใสใจจริงผมแสนล่าพันตรดลลาท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกินดีสุขภาพดีกับหมออังแน่นอนครับ ถ้าเกิดสโลแกนนี้มาบอกพร้อมกับเรื่องราวของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนั่นเอง ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านที่จะมาพูดคุยในรายการครับ ผมขอต้อนรับท่านแรกนะครับเภสัชกรแพทย์แผนไทยอังสุมารินบุญน้อยและอีกหนึ่งท่านครับคุณรัตนวดีครับสวัสดีสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเราพบกัน
จ้าสวัสดีค่ะ
เช่นเคยนะครับกับเรื่องราวของการดูแลสุขภาพร่างกายและรีวิวเรื่องราวของสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณรัตนวดีเองปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเราก็ป่วยมีโรคที่เข้ามาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เป็นอยู่หนักๆเลยตอนนี้เป็นอะไรอยู่ฮะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบภายในค่ะ
ครับ
เพราะว่าปกติแล้วคนที่คลอดลูกใช่ไหมคะเขาจะมีการอยู่ไฟแต่ว่าพี่เนี่ยไม่ได้อยู่ไฟ
ครับ โอ้
ค่ะปัญหาใช่ค่ะปัญหามันเกิดคือตรงนี้
เรื่องของการอยู่ไฟนั่นเอง ครับ คุณหมอครับถ้าเรามองภาพของผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยจะมีการอยู่ไฟเรารู้ว่าประโยชน์มันคืออะไรแต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเป็นยุคใหม่ทุกคนจะมองข้ามไปเลยไม่ต้องอยู่ไฟคลอดลูกเสร็จอ่ะเข้าแพ็กเกจตามโรงพยาบาลปุ๊บไปทำงานต่ออันตรายที่ตามมาคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ทำงาน
ก็คือปัญหาที่ตามมาก็จะมีอะไรฮะเรื่องมดลูก
ครับ
มดลูกไม่กระชับ
ค่ะ
มดลูกไม่เข้าอู่
อ่าฮะ
แล้วก็อะไรฮะปัญหาตามมาก็คือ จะเป็นมะเร็งกันเยอะ
โอ
มะเร็งมะเร็งปากมดลูก
้ย ค่ะ
ครับอันนั้นคือจะเป็นอันตรายมากแสดงว่าการที่เราไม่ได้อยู่ไฟ ถูกตามหลักวิธีแล้วเนี่ยมีโอกาสจะมาเลยเจ้ามะเร็งพวกนี้
ค่ะ
แล้วและเคสของคุณรัตนวดีที่เป็นอยู่นี้
โอ้กลัวสิคะ
ฮะ
กลัวเหมือนกันกลัวเรื่องมะเร็งปากมดลูก
เออ แต่ว่าเรามีอาการอะไรมะช่วงเนี้ยที่เป็นอยู่
ก็มีช่วงช่วงก่อนๆนู้นค่ะก็คือว่า เอ่อเรามีประจำเดือนเนี่ย
อืม
มันจะมีริ่มเลือดเล็กๆออกมาตามมันเหมือนไม่ปกติอะค่ะ
เกิดจากอะไรฮะอาจารย์ครับ
ค่ะเนี่ยค่ะจะเรียนถามอาจารย์เกิดจากอะไร
คือถ้าถ้าถ้าเรา เรายังมีรอบเดือนอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มดลูกไม่แข็งแรงเนี่ยมดลูกไม่เข้าอู่เนี่ยนะคะแล้วกล้ามเนื้อมดลูกอ่ะไม่กระชับก็เรียกว่ากล้ามเนื้อมดลูกหย่อนยาน
ค่ะ
อ่า
เขาก็มีมีพลังที่จะขับขับรอบเดือนออกมาหมด
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราคลอดบุตรเนี่ยเราไม่ได้กินยาเนี่ยขับโลหิต
ใช่ค่ะใช่ใช่
ยาขับน้ำขับปลา
อ่า
แล้วก็รับประทานยาเอ่อก็เรียกว่าชักมดลูกให้เข้าอู่เนี่ยเขาไม่ได้ทานกัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
หมอจะเจอผู้หญิง ที่ผ่านการคลอดบุตรมาเนี่ยเจอปัญหาอย่างคุณ
ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ
นะคะปัญหาที่ตามมาก็คือเนี่ยจะมีเกี่ยวกันนะครับ
ค่ะ
ที่ปัจจุบันเลยก็คือช่องคลอดเนี่ยนะคะ
ไม่กระชับ
ไม่กระชับมดลูกหลุดเขาเรียกว่าหย่อนไป
ค่ะ โอ
โอ
จุกอ้ยู่ช่องคล้อด
น่ากลัว
แล้วตอนนี้มาเจอทางออกยังไงครับ
แอลเฮิร์บสิคะดูแลรูปร่างให้พี่ตอนนี้แล้วก็ภายในสู่ภายนอก
อืม แล้วเรามามาเจอได้ยังไง
เพื่อนแนะนำมา เพื่อนบอกว่ามีของดีจะให้ทานไอ้เราก็ถามว่าของดีมันคืออะไร
อ๋อ อ่า ครับ
เขาบอกว่าของดี Fit and Firm
อ๋อแล้วทีนี้พอทานเข้าไปแล้วมันมันมันดีขึ้นยังไงอะพี่
บำรุงสุขภาพ มันดีขึ้นจากเมื่อก่อนที่เป็นริ่มเลือดออกมาเนี่ยค่ะเล็กๆเนี่ยคือพอทานไปครบหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ย
อ่า อ่า
มันกลับเปลี่ยนเดือนที่สองน่ะ
อ่า
รอบเดือนออกมาเป็นสีแดงสด
กลับมาเป็นเหมือนเดิม
กลับมาเป็นเหมือนเดิมแทนที่มันจะเป็นริ่มเลือดสีแบบขุ่นๆค่ะพี่ก็เลยมีความมั่นใจว่าเออตัวเนี้ยทำให้เราดีขึ้น
ครับ ครับ
และที่สำคัญสามีบอกว่ามัน
อืม
firm ขึ้น
ป๊าดอันนั้นเราเป็นอะไรที่สำคัญอาจารย์หมอครับต้องเรียนถามเอ่อนี่แหละฮะท่านผู้เชี่ยวชาญทางสมุนไพรเลยอาจารย์สมุนไพรหลายตัวมากเลยอยู่ด้านหลังกล่องตรงนี้ทำไมทำไมถึงออกฤทธิ์แล้วก็เป็นผลดีกับคุณรัตนวดีแบบแบบนี้ฮะ
อ่า นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะต้องถามอาจารย์ ใช่ค่ะ ค่ะเพราะอะไรคะ
คือเริ่มแรกเลยนะคะตัว L Herb เนี่ยก็จะมีกลุ่มสมุนไพรที่เป็นฮอร์โมน
ครับ
เอสโตรเจน
ค่ะ
ฮะ
คำว่าฮอร์โมนเขาจะไปสร้างเซลล์
อืม
ค่ะ
เซลล์ภายในเราเนี่ยก็เรียกว่าสร้างเซลล์เสร็จเขาจะเป็นกล้ามเนื้อ
อืม
มดลูกของคุณเขาที่หย่อนยานอะไรเงี้ยที่ไม่กระชับอะไรเนี่ยนะคะที่เวลามีรอบเดือนแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มดลูกเขาไม่แข็งแรงใช่ไหมฮะเขาก็จะเกาะอยู่ในผนังมดลูกอะไรเงี้ยนะคะก็จะทำให้มดลูกเนี่ยแข็งแรง
อืม ครับ
ค่ะ
มีกล้ามเนื้อพร้อมที่จะขับของเสียออกจากมดลูก
ค่ะ
อ๋อปัจจุบันนี้สังเกตมากๆเลยบนเคเบิลเยอะแล้วไม่มีอย.
ค่ะ
นะครับเป็นตำรับยาอะไรเยอะแยะมากมายแต่ตัวนี้มีอย.รับรองด้วยจริงๆแล้วอาจารย์ครับถ้าเกิดเราเราถามในเชิงลึกเกี่ยวกับวิชาการและอย.มีความสำคัญไหมครับ
มีค่ะคำว่าอย.เนี่ยเราต้องไปขึ้นทะเบียน
ครับ
แล้วต้องส่งสูตรนะ
ค่ะ
อืม
ต้องส่งส่วนประกอบของสมุนไพร
ครับ
นะเป็นให้อย.รับรอง
ครับ
ต้องเอ่อผลการวิจัยด้วยนะคะ
อืมฮะ
ต้องส่งตรวจ
ฉะนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยนอกจากว่าเราจะรับประทานสมุนไพรที่วางขายตามท้องตลาดแล้วเนี่ยต้องดูด้วยว่าสรรพคุณเป็นยังไงแล้วถูกต้องตามหลักโภชนาการด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องมีอย.รองรับด้วยแต่แน่นอนครับผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ทั้งผู้หญิงก็คือ L Herb ผู้ชาย M Herb มีอย.ถูกต้องหมด
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ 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 ใช
นะครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าเวลาเราจำกัดมากจริงๆนะครับท่านผู้ชมที่ยังสงสัยข้อมูลในเชิงลึกสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นเบอร์
่ ค่ะ ใช่ค่ะ
call center สามารถสอบถามได้ว่ารับประทานอย่างไรและเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามีตัววิ่งให้ตลอดเลยว่าถ้าหนึ่งนั้นท่านมีอาการลักษณะแบบนี้
ค่ะ
ตอบโจทย์ท่านได้เหมือนคุณรัตนวดีในวันนี้ครับ
ได้ทุกโจทย์เลยค่ะ
ค่ะเลยต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่มาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ในรายการครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอค่ะ
ครับแล้ววันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ